หลายคนอาจคิดว่าแก่แล้วก็ต้องอ่อนเพลีย ไม่สดใส เป็นเรื่องธรรมดา แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย คุณรู้ไหมว่ามีความลับวัยเก๋าที่ซ่อนอยู่ในอาหารธรรมชาติใกล้ตัวเรา ที่ช่วยกระตุ้นฮอร์โมน คืนความกระปรี้กระเปร่า ให้คุณกลับมาใช้ชีวิตได้เต็มที่ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
เคยรู้สึกไหมครับว่า ร่างกายของเราก็เปรียบเสมือนวงดนตรีวงใหญ่ ที่มีเครื่องดนตรีหลากหลายชิ้น บรรเลงเพลงประสานกันอย่างไพเราะ และในวงดนตรีนี้ก็มีผู้ควบคุมวงคนสำคัญ ที่คอยให้จังหวะและควบคุมความหนักเบาของเสียงดนตรีทั้งหมดให้ออกมากลมกล่อม คนผู้นั้นก็คือฮอร์โมนของเรานั่นเองครับ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ผู้ควบคุมวงคนนี้อาจจะเริ่มอ่อนแรงลงบ้าง ให้จังหวะไม่คงที่เหมือนเคย ทำให้เครื่องดนตรีบางชิ้นในร่างกายของเราเริ่มเล่นผิดเพี้ยนไปบ้าง ส่งผลให้เรารู้สึกว่าร่างกายไม่สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเหมือนเก่า อารมณ์แปรปรวนง่าย หรือนอนหลับไม่สนิทอย่างที่เคยเป็นครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง ไม้ไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตนเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต กับผมดิเรกครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนท่านผู้ฟังทุกท่าน มาเป็นผู้ช่วยให้กับผู้ควบคุมวงในร่างกายของเราครับ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ หก อาหารธรรมชาติที่ช่วยเสริมฮอร์โมนในผู้สูงวัยครับ เราจะมาดูกันว่าในครัวของเรานั้น มีวัตถุดิบอะไรบ้าง ที่เปรียบเสมือนยาบำรุงชั้นดีจากธรรมชาติ ที่จะช่วยส่งเสริมให้ระบบฮอร์โมนของเรา กลับมาทำงานได้อย่างสมดุลและแข็งแรงขึ้น เพื่อให้บทเพลงแห่งชีวิตของเรา ยังคงบรรเลงต่อไปได้อย่างไพเราะและมีความสุขครับ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงอาหารแต่ละชนิด ผมขออนุญาตอธิบายภาพรวมให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่า ฮอร์โมน คือสารเคมีที่ร่างกายสร้างขึ้น เพื่อทำหน้าที่ควบคุมการทำงานแทบทุกระบบ ตั้งแต่การเจริญเติบโต การเผาผลาญพลังงาน อารมณ์ความรู้สึก ไปจนถึงระบบสืบพันธุ์ครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัย ห้าสิบหกสิบ ปีขึ้นไป การผลิตฮอร์โมนที่สำคัญบางชนิดจะลดลงตามธรรมชาติครับ สำหรับสุภาพสตรี ฮอร์โมนเอสโตรเจน จะลดลงอย่างชัดเจนเมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ทำให้เกิดอาการร้อนวูบวาบ ช่องคลอดแห้ง หรืออารมณ์แปรปรวนได้ ส่วนในสุภาพบุรุษ ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็จะค่อยๆ ลดลงเช่นกัน ซึ่งอาจส่งผลต่อพลังงาน มวลกล้ามเนื้อ และความต้องการทางเพศได้ครับ การรับประทานอาหารที่เหมาะสม เปรียบเสมือนการเติมวัตถุดิบชั้นดี ให้กับโรงงานผลิตฮอร์โมนในร่างกายของเราครับ ไม่ใช่การใช้ยาหรือสารเคมีเข้าไปทดแทนโดยตรง แต่เป็นการสนับสนุนให้ร่างกายสามารถสร้างและปรับสมดุลของฮอร์โมนได้ด้วยตนเอง อย่างเป็นธรรมชาติที่สุดครับ เอาละครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับอาหารมหัศจรรย์ชนิดแรกกันเลยนะครับ อาหารชนิดที่หนึ่งคือกลุ่มผักตระกูลกะหล่ำครับ เมื่อพูดถึงผักตระกูลนี้ หลายท่านคงนึกถึงบรอกโคลีกะหล่ำปลี ดอกกะหล่ำหรือคะน้าใช่ไหมครับ ผักเหล่านี้ไม่เพียงแต่อร่อยและมีใยอาหารสูงนะครับ แต่ยังมีคุณสมบัติพิเศษอย่างสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการรักษาสมดุลของฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนครับ ในผักกลุ่มนี้มีสารประกอบสำคัญที่ชื่อว่าอินโดนทรีคาร์บินอล ซึ่งเมื่อเราทานเข้าไป ร่างกายจะเปลี่ยนสารนี้ให้เป็นตัวช่วยสำคัญของตับครับ ลองนึกภาพว่าตับของเราเป็นเหมือนโรงงานกำจัดของเสียขนาดใหญ่ เมื่อฮอร์โมนเอสโตรเจนทำงานในร่างกายเสร็จสิ้นแล้ว มันจะถูกส่งมาที่ตับ เพื่อแปรสภาพและกำจัดออกจากร่างกายต่อไป หากตับของเราทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ฮอร์โมนเก่าๆ ที่ใช้แล้วเหล่านี้ อาจจะยังคงตกค้างและหมุนเวียนอยู่ในร่างกายได้ทำให้เกิดภาวะที่เรียกว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเกินสมดุลได้ครับ ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวเลยทีเดียวครับ สารอาหารจากผักตระกูลกะหล่ำนี่แหละครับ ที่จะเข้าไปช่วยให้กระบวนการกำจัดฮอร์โมนเก่าของตับทำงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนเอสโตรเจนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมครับ เราจะนำผักเหล่านี้มาปรุงอาหารได้อย่างไรบ้างล่ะครับ บรอกโคลีและดอกกะหล่ำวิธีที่ดีที่สุดก็คือการนึ่งครับ เพราะจะช่วยรักษาสารอาหารสำคัญไว้ได้ดีกว่าการต้มจนเปื่อยยุ่ย อาจจะนึ่งแล้วนำมาราดด้วยน้ำมันมะกอกเล็กน้อย โรยเกลือและพริกไทยบางๆ ก็อร่อยและดีต่อสุขภาพแล้วนะครับ หรือจะนำไปผัดกับกุ้งสด โดยใช้ไฟเร็วๆ ก็เป็นเมนูที่น่าสนใจครับกะหล่ำปลี สามารถนำมาทำเมนูได้หลากหลายมากครับ ตั้งแต่เมนูง่ายๆ อย่างกะหล่ำปลีผัดน้ำปลา โดยปรุงรสอ่อนๆ ไปจนถึงการนำไปใส่ในแกงจืด หรือทำเป็นสลัดโคลสลอว์ โดยใช้น้ำสลัดโยเกิร์ตไขมันต่ำแทนมายองเนส ก็จะดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้นครับ คะน้านำมาผัดกับปลาเค็ม โดยใช้ในปริมาณน้อยๆ มากนะครับ หรือผัดกับหมูชิ้นก็เป็นเมนูที่ยอดนิยมของคนไทย แต่อย่าลืมเลือกใช้น้ำมันดีๆ และปรุงรสไม่ให้จัดจ้านเกินไปนะครับ
การเพิ่มผักตระกูลกะหล่ำเข้าไปในมื้ออาหาร สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ก็ถือเป็นการเริ่มต้นดูแลสมดุลฮอร์โมนที่ทำได้ง่ายและได้ผลดีครับ อาหารชนิดที่ สอง คือเมล็ดแฟลกซ์และกลุ่มเมล็ดธัญพืชต่างๆ ครับ เมล็ดแฟลกซ์หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า flaxseed อาจจะยังไม่เป็นที่คุ้นเคยในครัวไทยมากนะครับ แต่ปัจจุบันหาซื้อได้ไม่ยากตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปครับ เมล็ดพืชเล็กๆ ชนิดนี้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุดยอดอาหารสำหรับสุภาพสตรีวัยทองเลยทีเดียวครับ เพราะในเมล็ดแฟลกซ์นั้น อุดมไปด้วยสารที่เรียกว่าลิกแนน ซึ่งเป็นสารในกลุ่มไฟโตเอสโตรเจนครับคำว่าไฟโตเอสโตรเจน แปลตรงตัวก็คือเอสโตรเจนที่มาจากพืชครับ สารชนิดนี้มีโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายของเรา แต่จะออกฤทธิ์อ่อนกว่ามากครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในช่วงวัยทองที่ร่างกายผลิตเอสโตรเจนได้น้อยลง การมีไฟโตเอสโตรเจนจากพืชเข้าไปในร่างกาย จะเหมือนมีตัวช่วยเบาๆ เข้าไปจับกับตัวรับสัญญาณฮอร์โมนในเซลล์ต่างๆ ทำให้ร่างกายไม่รู้สึกว่าขาดฮอร์โมนไปอย่างสิ้นเชิงครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ชี้ให้เห็นว่า การบริโภคลิกแนนจากเมล็ดแฟลกซ์อาจช่วยบรรเทาอาการร้อนวูบวาบ และภาวะช่องคลอดแห้งในสตรีวัยหมดประจำเดือนได้ครับ นอกจากนี้ในเมล็ดแฟลกซ์ยังอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม และใยอาหาร ซึ่งดีต่อสุขภาพหัวใจและระบบขับถ่ายอีกด้วยครับ เคล็ดลับการทานเมล็ดแฟลกซ์ควรทานในรูปแบบที่บดแล้ว เนื่องจากเปลือกของเมล็ดแฟลกซ์ค่อนข้างแข็ง ร่างกายของเราจะไม่สามารถย่อยและดูดซึมสารอาหารข้างในได้ดีนะครับ เราควรซื้อแบบที่บดมาแล้ว หรือซื้อแบบเต็มเมล็ดมาบดเองทีละน้อย ด้วยเครื่องบดกาแฟก็ได้ครับ วิธีการทาน ง่ายที่สุดก็คือ การนำเมล็ดแฟลกซ์บดประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ไปโรยบนข้าวสวยร้อนๆ โรยในโยเกิร์ต ผสมในเครื่องดื่มสมูทตี้ หรือแม้กระทั่งผสมลงไปในส่วนผสมเวลาทำไข่เจียวก็ได้ครับ เมล็ดธัญพืชอื่น ๆ นอกจากเมล็ดแฟลกซ์แล้ว เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง และงา ก็เป็นแหล่งของสารอาหารที่ดีต่อฮอร์โมนเช่นกันครับ โดยเฉพาะเมล็ดฟักทองที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสังกะสี ซึ่งสำคัญต่อการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในสุภาพบุรุษครับ อาหารชนิดที่ สาม คือ ปลาที่มีไขมันดีครับ ปลาทะเลน้ำลึก เช่น ปลาแซลมอน ปลาแมคเคเรล หรือปลาซาดีน และปลาน้ำจืดของเราอย่าง ปลาสวาย ถือเป็นขุมทรัพย์ของกรดไขมันโอเมก้า สาม เลยครับ ไขมันชนิดนี้เป็นไขมันดีที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อร่างกาย และเป็นวัตถุดิบสำคัญในการสร้างฮอร์โมนหลายชนิดครับ ลองนึกภาพว่า เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา มีเยื่อหุ้มเซลล์ที่ประกอบขึ้นจากไขมันนะครับ หากเราทานไขมันดีเข้าไปเพียงพอ เยื่อหุ้มเซลล์ของเราก็จะมีความยืดหยุ่นและแข็งแรง ทำให้การส่งสัญญาณระหว่างเซลล์ ซึ่งรวมถึงสัญญาณฮอร์โมน เป็นไปได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ โอเมก้า สาม ยังมีคุณสมบัติที่โดดเด่นในการลดการอักเสบทั่วร่างกายครับ ภาวะอักเสบเรื้อรัง เป็นหนึ่งในตัวการที่รบกวนการทำงานของระบบฮอร์โมน การทานปลาที่มีไขมันดี จึงเปรียบเสมือนการส่งหน่วยดับเพลิง เข้าไปควบคุมเปลวไฟของการอักเสบในร่างกาย ทำให้ระบบต่างๆ รวมถึงระบบฮอร์โมน กลับมาทำงานได้ตามปกติครับ เมนูปลาแนะนำ ปลาแซลมอนย่างเกลือ เป็นเมนูที่เรียบง่าย แต่ได้ประโยชน์เต็มๆครับ เพียงนำปลาแซลมอนไปย่างบนกระทะ โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเพิ่มเลย เพราะในตัวปลามีน้ำมันดีอยู่แล้ว โรยเกลือและพริกไทยเล็กน้อย ทานคู่กับบรอกโคลีนึ่ง ก็จะได้มื้ออาหารที่สมบูรณ์แบบครับ ต้มยำปลาน้ำใส เลือกใช้ปลาเนื้อขาว อย่างปลากระพง หรือปลาช่อน มาทำต้มยำน้ำใส ใส่สมุนไพรเยอะๆ ก็เป็นเมนูที่ให้ทั้งโอเมก้า สาม และช่วยลดการอักเสบได้ดีครับ ชูจีปลาทู เป็นเมนูไทยๆ ที่อร่อย และได้ประโยชน์จากปลาทูที่มีโอเมก้า สาม สูงเช่นกันครับ แต่ควรปรุงรสน้ำชูจีไม่ให้หวานหรือเค็มจัดจนเกินไปครับ
อาหารชนิดที่ สี่ คืออะโวคาโดครับ ผลไม้ชนิดนี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งไขมันดีเลยครับ ไขมันในอะโวคาโดส่วนใหญ่เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่พบในน้ำมันมะกอกครับ ความพิเศษของไขมันชนิดนี้คือ มันเป็นสารตั้งต้นที่ร่างกายต้องใช้ในการผลิตฮอร์โมนกลุ่มสเตียรอยด์ซึ่งรวมถึงเอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนด้วยครับ ดังนั้น การทานอะโวคาโดจึงเปรียบเสมือนการส่งวัตถุดิบคุณภาพดี เข้าสู่โรงงานผลิตฮอร์โมนของร่างกายโดยตรงเลยครับ นอกจากนี้ในอะโวคาโดยังมีสารเบต้าซิโตสเตอรอล ซึ่งมีส่วนช่วยในการรักษาสมดุลของฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอล และยังดีต่อสุขภาพของต่อมลูกหมากในสุภาพบุรุษอีกด้วยครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ อะโวคาโดยังอุดมไปด้วยวิตามินอ ี ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องเซลล์ไม่ให้ถูกทำลาย และมีโพแทสเซียมสูงที่ดีต่อสุขภาพหัวใจและความดันโลหิตครับ วิธีทานอะโวคาโดให้อร่อย ทานสดๆกับขนมปังโฮลวีต บดเนื้ออะโวคาโดสุก ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยเล็กน้อย แล้วทาบนขนมปังปลิ้ง เป็นมื้อเช้าที่ง่ายและให้พลังงานดีครับ ใส่ในสลัด หั่นอะโวคาโดเป็นชิ้นพอดีคำ ใส่ลงในชามสลัดผัก จะช่วยเพิ่มความมันอร่อย และทำให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันจากผักต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นครับ อะโวคาโดสมูทตี้ นำเนื้ออะโวคาโดไปปั่นรวมกับนมหรือโยเกิร์ต และผลไม้อื่นๆ เช่นกล้วย ก็จะได้เครื่องดื่มที่ทั้งอร่อย มีประโยชน์ และอิ่มท้องครับ อาหารชนิดที่ ห้า คือ ทับทิมครับ ผลไม้สีแดงสดสวยงามชนิดนี้ ไม่ได้มีดีแต่รสชาติหวานอมเปรี้ยวที่ชื่นใจนะครับ แต่ยังเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะสารในกลุ่มพูนิกาลาจิน ที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและปกป้องเซลล์ได้จากการถูกทำลายได้อย่างเป็นอย่างดีครับ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่า สุขภาพของระบบฮอร์โมนโดยรวมนั้น ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของเซลล์ต่างๆ ในร่างกาย การได้รับสารต้านอนุมูลอิสระอย่างเพียงพอ จึงเหมือนการมีเกราะป้องกันให้กับต่อมต่างๆ ที่ทำหน้าที่ผลิตฮอร์โมน ไม่ว่าจะเป็นรังไข่ อัณฑะหรือต่อมหมวกไต ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และไม่เสื่อมสภาพไปก่อนวัยอันควรครับ มีงานวิจัยบางชิ้นที่น่าสนใจระบุว่า การดื่มน้ำทับทิมคั้นสดเป็นประจำ อาจมีส่วนช่วยเพิ่มระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ในทั้งเพศชายและเพศหญิง และยังช่วยให้อารมณ์ดีขึ้นได้อีกด้วยครับ วิธีรับประโยชน์จากทับทิม ทานแบบสดๆ แกะเมล็ดทับทิมทานเป็นของว่าง ถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการได้รับทั้งน้ำและใยอาหารครับ น้ำทับทิมคั้นสด หากจะเลือกดื่มเป็นน้ำ ควรเลือกน้ำทับทิม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เติมน้ำตาลเพิ่มนะครับ เพราะน้ำผลไม้ส่วนใหญ่ในท้องตลาดมักมีน้ำตาลสูง ซึ่งจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีครับ และอาหารชนิดสุดท้ายคือ ไข่ครับ ไข่เป็นอาหารพื้นฐานที่ถูกมองข้ามไปบ่อยครั้ง แต่จริงๆ แล้วเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบอย่างยิ่งยวดสำหรับการเสริมสร้างฮอร์โมนครับ โดยเฉพาะในไข่แดงนั้น อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นมากมาย รวมถึงคอเลสเตอรอลด้วยครับ ผมทราบดีครับว่า พอได้ยินคำว่าคอเลสเตอรอลหลายท่านอาจจะกังวลใจ แต่คอเลสเตอรอลที่ได้จากอาหารธรรมชาตินี่แหละครับ ที่เป็นสารตั้งต้นหลักที่ร่างกายขาดไม่ได้เลย ในการนำไปสร้างฮอร์โมนเพศอย่างเทสโทสเตอโรนและเอสโตรเจนครับ นอกจากนี้ในไข่แดงยังมีวิตามินดี ซึ่งทำหน้าที่คล้ายฮอร์โมนในร่างกาย และสำคัญต่อสุขภาพกระดูกและภูมิคุ้มกัน และยังมีสารโคลีน ซึ่งจำเป็นต่อการทำงานของสมองอีกด้วยครับ การทานไข่ทั้งฟองในปริมาณที่เหมาะสม เช่น วันละหนึ่งฟอง สำหรับผู้ที่ไม่มีปัญหาคอเลสเตอรอลในเลือดสูง จึงเป็นวิธีที่ง่ายและประหยัดในการได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างฮอร์โมนครับ ท่านผู้ฟังครับ อาหารทั้ง หก ชนิดที่เราได้คุยกันในวันนี้ ล้วนเป็นสิ่งที่ธรรมชาติได้รังสรรค์มาเพื่อช่วยดูแลร่างกายของเราครับ การปรับเปลี่ยนอาหารเพียงเล็กน้อย การใส่ใจเลือกวัตถุดิบที่ดีมีคุณภาพ ก็เปรียบเสมือนการส่งกำลังใจ และมอบเครื่องมือที่ดีที่สุดให้กับผู้ควบคุมวงออเคสตราในร่างกายของเรา ให้เขาสามารถสร้างสรรค์บทเพลงแห่งชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขต่อไปได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังไม้ไกลฝั่งมาจนจบตอนนะครับ ผมหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และทำให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลือกทานอาหารเพื่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
การดูแลตัวเองผ่านอาหารที่เราทานในทุกๆวัน คือการแสดงความรักต่อร่างกายที่ทรงพลังที่สุดครับ ถ้าท่านชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ กรุณา subscribe ช่องของเรา กดไลค์และแชร์เรื่องราวดีๆ เหล่านี้ให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใย เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ผมดิเรกขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ และขอย้ำเตือนด้วยความห่วงใยเช่นเคยนะครับว่า ข้อมูลทั้งหมดนี้เป็นเพียงความรู้เพื่อการดูแลสุขภาพเบื้องต้น หากท่านมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับฮอร์โมน หรือมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย และคำแนะนำที่ถูกต้องและเหมาะสมกับตัวท่านที่สุดนะครับ สวัสดีครับ